สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ วันนี้นะครับผมก็ มาเล่นเกม LineRangers กันนะครับผมก็นะฮะคลิปที่แล้วลงไปนะครับบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าผมเนี่ยเลิกเล่นเกม LineRangers ไปนะครับที่จริงไม่ได้เลิกครับผม คือที่บอกว่ายกเลิก ID รองก็หมายความว่ายกเลิก ID รองไปนะครับแต่ว่า ID ที่ผมเล่นอยู่ตอนเนี้ยมันกลายมาเป็น ID หลักแทนนะครับคือตอนแรกเนี่ย ID เนี้ยมันจะกลายเป็น ID รองเว้ยแต่ว่า เนื่องจากเกิดปัญหาไงที่ผมเล่าให้ฟังว่า ID Line ผมมันหายไปนะครับก็คือต้องเริ่มใหม่หมด มันก็เลยเปลี่ยนจาก ID รองเป็น ID หลักไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เพิ่มเพื่อนมา ก็เพิ่มกันต่อไปนะครับอย่ากดลบเพื่อนนะเว้ยคือผมต้องใช้จริงๆนะครับเพราะว่าผมไม่มีเพื่อนเลยครับผมคือก็ต้องเอามาใช้ตี stage พิเศษนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยบางทีผมตีไม่ไหวครับผมนะเช่นด่านนี้อ่ะเดี๋ยวเอาเพื่อนมาช่วยดูครับ เวล93 master อันนี้ผมไหวอยู่แล้วแหละด่านเนี้ยแต่ว่าแค่อยากหยิบเอามาลอง ใช้เพื่อนดูนะครับ อ๋อ มีคิงเหมือนกันเลยนะครับผม คือจะบอกว่าคิงเนี่ยโหดมากๆนะเป็นตัวที่โหดที่สุดนะแต่ว่าตัวดัสเนี่ย มันแบกทีมได้ดีกว่าครับผม อาจจะงงนะอ้าวพี่ถ้าแบกทีมได้ดีกว่ามันก็ต้องโหดกว่าสิ ผมหมายถึง skill ครับผม skill อะไรอย่างเงี้ยของตัวคิงเนี่ยมันโหดกว่านะครับแต่ถ้าในเรื่อง status เนี่ยดัสมันจะเจ๋งกว่านะเพราะฉะนั้นใครที่สุ่มได้คิงกับดัส2ตัวเนี้ยพร้อมกันนะครับก็อัพดัสก่อนอัพดัสก่อนนะครับเพราะว่าเป็นสายแท้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะช่วยยื้อให้นะครับถ้าอยู่ดีๆเราไปอัพคิงก่อนอย่างเงี้ย ถ้าเราไปอัพคิงก่อนนะแล้วเราไม่ได้อัพดัสเนี่ยพอดัสตายปุ๊บคิงมันไม่ได้ถึกเหมือนดัสไงมันก็จะตายเหมือนกันครับผมแม้ว่าเราจะอัพมันแล้วก็ตามเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเราควรจะอัพตัวที่มันช่วยแบกทีมมาก่อนนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครได้คิงกับดัสเนี่ย อัพดัสก่อนนะครับอัพดัสก่อนนะ ผมตี PVP ไม่ไหวก็มานั่งตี stage หลักนี่แหละนะครับ คือมันก็เป็นแค่ทางเดียวที่ยังทำได้อยู่ตอนนี้เข้าใจปะ โอ้ยนะครับ คือเหมือนกับย้อนกลับมาอดีตมากเลยครับไอการมาตี stage หลักเนี่ยปกติผมไม่ค่อยชอบการมาตี stage หลักนะเพราะมันน่าเบื่อมาก แต่ว่ามันจำเป็นต้องเล่นครับผมถ้าไม่เล่นเนี่ยมันก็ไปต่อไม่ได้ถูกไหม อ่ะมาดูกันครับ นี่ คือ ผมมีเทคนิคอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ทำกันทุกคนนะสำหรับมือใหม่นะครับส่วนใครที่รู้อยู่แล้วก็ไม่ต้องมาเม้นครับว่ารู้อยู่แล้วนะครับมัน อาจจะ ผมไม่ได้อยากรู้ครับผม <laughs> ก็อย่างที่บอกไปนะครับใครที่รู้วิธีนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องมาเม้นก็ได้ครับผม ไม่ได้อยากรู้ครับผม ไม่ได้เม้นกวนตีนเนี่ยครับผมไม่ได้พูดกวนตีนเนี่ยครับผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วนะเอ้ยเดี๋ยวนะกูพูดกวนตีนผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย พูดอะไรของกูเนี่ย อ่ะนะครับสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องทำเนี่ยก็คือการ เก็บไอเนี่ยนะครับไออันเนี้ยนะครับผมซึ่ง การที่เราจะได้ไออันนี้มานะครับเราจะต้องไปเก็บไอ3อันข้างล่างเนี่ยนะครับซึ่งเราสามารถ drop ได้จากด่านสมมุติว่าผมเลือกพิพิธภัณฑ์ไออันเนี้ยคืออะไร Time Machine อ่ะ ผมก็จะต้องเล่นด่าน 61 ถึง 64 ผมก็จะได้ไอ ตุ๊กตุ่นตุ๊กตานี่มานะครับแล้วก็ไอ65 ถึง 68 เนี่ย ก็จะได้คล้ายๆกับนาฬิกาปลุกเหรอ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเหมือนเป็นแคปซูลแล้วก็มีจดหมายซองอยู่ข้างในนะครับ ก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับว่า ต้องทำยังไงซึ่งถ้าสมมุติว่าเก็บครบ 100% เนี่ยเราจะได้ passive ของอุปกรณ์หรือว่าไอวัดไอเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ยไอเหี้ยสมบัติเหรอสมบัตินั้นๆมานะครับผม ซึ่งไอสมบัติเนี่ยมันมีทุกด่านเลยนะครับเนี่ย มีตั้งแต่ด่านแรกเลยบ้านเนี่ยอย่างเนี่ยอันนี้ก็มีนะครับเนี่ย สมบัติผีเสื้อเหรอเนี่ยก็มี drop บอกเอาไว้อยู่นะครับ ถ้าเป็น phase 2เนี่ยก็จะมีเนี่ยว่าเป็นชุด hood เหมือนกับเป็นเฮ้ย เหมือนกับเป็นชุด hood กบเหรอ ก็มีนะครับเนี่ยป่ะก็มันก็จะบอกนะครับว่าสามารถหา drop อะไรได้จากไหนนะครับ เอาจริงๆแล้วอ่ะมันคือมันมีประโยชน์มากๆนะไอ้พวกสมบัติพวกเนี้ยนะครับเพราะว่ามันจะให้ stat เรามาใช่ป่ะแล้วไอ้ stat พวกเนี้ยมันจะมีผลต่อทุกๆด่านเลยเว้ยไม่ว่าจะอีเวนต์ stage event stage พิเศษ PVP stage หลักคือมันมีผลหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะทำนะไอ้สมบัติที่ผมบอกไปเมื่อกี้ ก็คือไปนั่งเล่นเอานะครับว่างๆก็ ไปนั่งทำครับผม แต่คือผมก็จะทำให้เสร็จไปเลยนะเพราะว่าขี้เกียจย้อนกลับมาทำครับผมมันขี้เกียจอ่ะก็ขี้เกียจนั่นแหละ นะครับส่วน ในส่วนของการสุ่มกาชาเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมต้องถามแน่นอนครับเดี๋ยวผมสุ่มนะสุ่มแน่ๆครับผม ซึ่งตอนนี้ผมเก็บได้ประมาณ 1,100 ละนะครับเดี๋ยวทำไอ้ภารกิจเนี่ยเสร็จทั้งหมดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นเดี๋ยวไม่ใช่เล่นเดี๋ยวผมจะสุ่มกาชานะครับ คือผมอยากได้ดัสมากๆครับผมคือถ้าได้มาคือจบเลยครับผมคือผมน่าจะไปได้ไกลเลยนะครับเพราะว่าพอได้ดัสมาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะได้ Ranger ตัวอื่นมาอีกนะครับแล้วก็ค่อยเอามาแบบ มาปั้นที่หลังอะไรเงี้ยนะครับซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่ง max แน่ๆครับผมบอกไว้เลยว่าID นี้นะครับจะต้องไปให้ไกลกว่า ID หลักของผมครับซึ่งมันใช้เวลานานมากแต่ว่า ID เนี้ยนะครับผมมีเขาเรียกอะไรนะ มีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์ผ่านน้ำผ่านน้ำร้อนผ่านอะไรที่เขาพูดกันนะ ผ่านน้ำร้อนมาก่อนเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะรู้เทคนิคอะไรเยอะแยะตะแป๊ะขายไก่ครับผมไม่ว่าจะเป็นการหาเกียร์หาอะไรหารูบี้หาเงินหาเพชรหาขนนกรู้หมดครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับ ID หลักของผมที่แบบเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ได้รู้วิธีเล่นเลยนะครับก็เล่นตามภาษาคนโง่ๆไปนะครับแต่ ID นี้เนี่ยผมมีประสบการณ์มาละเพราะฉะนั้นน่าจะไปได้ไวนะ ก็น่าจะไปได้ไวนะครับผมงั้นวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
Purchase your tracks today.